ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้เลยค่ะนิชิมาชิยะนะคะ ทุกคนจะเป็นร้านกระต่ายตัวน้อยๆแบบนี้นะคะ เดินเข้ามาข้างในนะคะให้โอโมจิโตโอไปโต ตุ๊กตาตรงนี้ด้วยทุกคนน่ารักมากตัวละพันพันห้าประมาณนี้ น่ารักจัง แล้วก็ได้จุกปลอมไปสองอันนะคะ สองอัน มาต่อด้วยสตาร์บัคนะคะทุกคน เอาชิคกี้จังมาด้วยจะวุ่นวายไหมนะมีลูกค้าเยอะไหมนะ พี่ตังอร่อยไหมลูกอร่อย สวัสดีค่ะทุกคนพบช่อง BeMariam Channel อีกแล้วนะคะ ตอนนี้บีก็อยู่บนรถนะคะ ทุกคนเรากำลังจะไปซื้อนมให้ชิคกี้จังนะคะ ทุกคนที่ร้าน นิชิมาเซีย นะคะทุกคน <laughs> เป็นร้านอุปกรณ์ของชงของใช้แล้วก็พวกนมเอ่ยๆต่างๆนะคะของเด็กนะคะ ทุกคนที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้ก็พาชิคกี้จังมาด้วยท่ามกลางฝนตกนะคะทุกคนเพราะว่าไม่มีใครดูลูกนะคะในวันหยุดนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างนะคะแล้วคนหลังจากที่ ซื้อของให้ชิคกี้จังเสร็จแล้วไปจ้าเดี๋ยวพากันไปดูนะคะว่าข้างในร้านของร้านเด็กของญี่ปุ่นนะคะ จะมีอะไรบ้างแล้วก็ชิคกี้จังจะได้ของเล่นหรือเปล่านะ ชิคกี้จัง ชิคกี้จง กำลังสนใจกุญแจรถอยู่นะคะทุกคนไปกันเลยจ้า ถึงแล้วนะคะ ร้านนี้เลยค่ะนิชิมาชิยะนะคะ ทุกคนจะเป็นร้านกระต่ายตัวน้อยๆแบบนี้นะคะ ไปจากเข้าไปข้างในกันเลยชิโนจังมา อุ้มน้องให้นะคะ ไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในกัน จ๊ะจ๊ะ โอ้มีชุดผู้หญิงน่ารักมากเลย นี่นะคะ ล้างมือก่อนแล้วก็เอารถเข็น ของน้อง ชิคจังก็จะล้างมือนะคะ ล้างมือแอลกอฮอล์ เดินเข้ามาข้างในนะคะให้โอโมจิโตโอไปโต อย่างแรกนะคะ ทุกคนที่จะเอาไปนั่นก็คือนมนะคะ เอาไปสองแพ็คนะคะ ทุกคนราคา สามพันแปด ไปไปไป ได้นมไปแล้วสองแพ็คนะคะ อันนี้จะเป็นพวกผ้าห่มผ้าห่มนะคะ แล้วก็มาสของเด็กแรกเกิดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอาหาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นแพมเพิร์สนะคะ So this on L これこれ L これ two อืม L นี่ よし。อ่ะ
よし、
โอเค
次。
どう
うん。
トイレ。ちじゃトイレ。
トイレに、どこだ、こっち。
ไปทางนี้อืมอืม
ああ、アンパンマン。
โอ้これ何？おこれすごいな。
何？
มีลูกบงลูกบอลด้วยนะคะ มีลูกบอลด้วยก็เดี๋ยวชิกิจังมีแล้วนะคะ
パンマン。
อ๋อ
うん。
いこれ顔いいじゃない。シノこれいくら？よんせんだって。これは
あ、パンマン。
これななせん。え
パンマン。
ビーちゃん買おうかな、プレゼント。チキちゃん。ซื้อให้ชิจังดีกว่าอยากได้โอ้
だって。ねえ、いたね。
โอ้ชิจังอยากได้เหรอลูกจะトイレトイレ
トイレ、トイレ、どこ？
ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาร์ซีทนะคะ ราคาก็จะมีพันกว่าบาทถึงสามพันหกพันนะคะ มีหลากหลายหลากหลายเลย ตรงนี้ก็จะเป็นรถค่ะ รถเข็นเด็กค่ะ ราคาสี่ห้าหกเจ็ดแปดพัน มีหมดเลยนะคะ เริ่มต้นจากถูกๆ ตามหาあった。
うん、どうする？どれが
おー、これだ。
どれがいい？アンパンマンもある。
あーははは。
<laughs>
パンマン全然。
パンパン、うん、アンパンマンあるね、チキタン。
おー、アンパンマンもある。
どれがいいかな。
どれもいいかな。
聞いてみるか。何歳なの？
うん。パパ寝てるよ、多分今。เบาะเด็กนะคะ ทุกคนที่นั่งกับอันนี้
スヌーピーもあるし、ミッフィーもある。
すごいมีหลากหลายอย่างเลยนะคะนี่ วันนี้จะมาซื้อตัวนี้ด้วยนะ
どうする？
これも可愛いよ、シノ。
ね、かわいい。
安いのに。
そう。
これ。
かわいい。
これも。
これだとめっちゃ安い。どうする？どれ
จังเลือกเองนะคะ สามอย่างนี้นางชี้ตรงกลางนะคะ
いい？これ。
ก็เลยเอาตัวนี้ไปเลย โอเค
ちーちゃんどっち？
どっちしーちゃん。
これこれ。
これこれ OK ですか？
これね、オッケー。これできる？
OK。はい、this one. This one OK。はい。
それはいいや。
パパ、パパいらない。
うん、これね。
OK、OK。はい、買った、買った。OK、ได้แล้วนะคะ สามอย่าง ตุ๊กตาตรงนี้ด้วยทุกคนน่ารักมาก ตัวละพันพันห้าประมาณนี้ค่ะน่ารักจังหุยมื่นตาพ่อมพิทยานแท้มันมื่นตาเองไหม
トイレにつけられる。
ดูชิกิจัง กำลังโทรถามป๊าป๊านะคะ ว่าจะเอาอะไรบ้าง
つけられて下があの空洞でそのままトイレ。
ฮะชิกิจัง ฮะ
うん、オッケーオッケー。はい。
うんうん。どうどうでしの？
なんかね、こう普通にこういうやつと、あとトイレにこうつけられるやつ。これトイレにつけられるの
両方でしょ。
そう、両方。
両方もเราผิดแผนนะคะ
うん。
เราจะใช้ให้โอเค
これにする？アンパンマンだ、次だ。
โอ้เอาอันนี้ที่なこれね。アンパンマンね。
いいうん。うんうんだって。
いいオッケーオッケー。うんうん、オッケー。
うん
いい子ちゃん。うん、オッケー。
うん。こっちだった？
こっちノノ、こっち。
こっちよ。ママこれ好きだって。
ママ好き。<laughs> เอาอันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกช้อนส้อมนะคะ ตะเกียบต่างๆของเด็ก มีลายการ์ตูนน่ารักมาก แล้วก็มีจุ๊บๆของเด็กนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขวดนม แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะ อาหารของเด็ก ตั้งแต่หนึ่งเดือนเลย แล้วก็เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะเลือกดูจุ๊บๆให้จิกิจังคนนี้จุ๊บๆแล้วก็ได้จุกปลอมไปสองอันนะคะ สองอันชิงแล้วก็ได้แชมพูเด็กนะคะ <laughs> ตอนนี้วีชอบอัมปังมานมากเลยทุกคน ทุกอย่างของชิกิจังก็จะเป็นอัมปังมานนะคะ วีก็เลยจะซื้ออัมปังมานแล้วเราก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไปหมดประมาณ เอ่อ หก เจ็ดพันบาทไทยนะคะ ก็ซื้อไปสต็อก ซื้อนมไปสต็อกแพมเพิร์สนะคะ นี่ให้ชิโน่เป็นคนช่วยนะคะ แล้วก็ชิกิจังอยู่ตรงนี้ ชิกิจัง โอ้ ชิกิจังได้หนังสือด้วยนะคะ พี่สาวเป็นคนซื้อให้นะคะ แล้วก็กินไปเรียบร้อยนะคะ
食べないすぎた。
ทำได้หน่อยเดสนี่ นี่ชิมาเชีย เป็นร้านของเด็กที่ถือว่าถูกราคาถูกนะคะ ในญี่ปุ่นเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบโฮมอะไรนะ อากาจังโฮมโปรอะไรเงี้ย อยู่ในห้างนะคะ ทุกคนก็จะราคาก็จะสูงขึ้น ห่างกันนะคะ ทุกคนในห้างเนาะ โอ้จี้จัง ทิ้งไม่ได้นะคะลูก ทิ้งไม่ได้ไอ้เจ้าไอ้จี้จัง ขอบคุณค่ะวะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไฮกดตั้งเชื่อมาต่อด้วยสตาร์บัคนะคะทุกคน เอาชิคกี้จังมาด้วยจะวุ่นวายไหมนะ มีลูกค้าเยอะไหมนะ ไปไปเข้าไปข้างใน นี่นะคะทุกคนเราก็เข้ามานั่งในแล้วแล้วก็สั่งไปที่เรียบร้อยนะคะ เค้กนะคะสองชิ้นไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวให้ชิโน่เป็นคนบอกนะคะนี่แล้วก็ น่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน อุ้มชิกิจังอยู่ข้างนอกบริเวณข้างนอกนะคะนั่งหน้ากระจกนะก็จะเป็นวิวมานี่ชิกิจัง ชิกิจัง ชิซัง เดี๋ยวรอชิโน่จังมานะจ๊ะ มาแล้วนะคะทุกคนอันนี้ของบีเป็น ลาเต้นะคะแล้วก็ อะไรชิโน่これชิโน่名前何
いちご。
สตรอเบอรี่คาเบเฟ่ คาเบเฟ่
ストロベリーフラペチーノかな。
これは
スコーン、チョコスコーン。
ช็อกโกสโคนแล้วก็เค้กนะคะ
ケーキ、シフォンケーキ。
โอริโอชิโนจังอยู่ตรงนี้
あ、チキだ。
เดี๋ยวให้ชิโนเป็นคนชิมอะไร หมดแล้ว นี่นะอ๋อใช่ใช่
りーちゃん、このまま
อืม
いる？
いるให้ชิโนเป็นคนทำให้ อ่า น่าทานมาก โออิชิ จังอร่อยไหมลูก ชิโนเทสเต
いただきます。
はい。どう？
うん。
おいし
美味しい、いちご。
い？よかった。キタン、อร่อยไหมลูกอร่อย จังอร่อย อู้ว้าว โออิชิいただきます。あれいただき、お、お、高いね。うん。
おいしい。
ちょっと少し熱い。อร่อย 美味しいね。うん、美味しい。これはいいやん、ケーキは。あー、おい。はい。これ美味しい。うん。はい。うん。
ว้าวいいな、スタバ今日。いいね。うん。こんにちは、旦那さんしんちゃおです。 <laughs> これもあるだけど。
パパ。
うん。